ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม CommanderPanzer TH เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมอยู่ในเกม World of Tanks Blitz กันอีกเช่นเคยนะก็ วันนี้เราจะมาจัด Tierlist กันสักหน่อยแล้วกันเนาะเป็น Tierlist สำหรับรถฝึกแล้วกันเนาะคืออันนี้จะไม่ใช่จัด Tierlist โดยรวมนะแต่อันนี้ก็เหมือนแบบแบบว่าจัด Tierlist รถฝึกซะก่อนแล้วกันเนาะเพราะรถฝึกที่แบบ ที่บอกว่าเกมแจกทั้งสี่คันน่ะตอนนี้บอกว่าหลายคนน่าจะได้ครบแล้วนะก็ เรามาพูดถึงกันสักหน่อยแล้วกันนะว่าแต่ละคันโดยรวมแล้ว บอกว่าถ้าอยู่ใน tier list รถฝึกอ่ะคันไหนน่าเอามาเล่นที่สุดคันไหนเจ๋งคันไหนเก่งคันไหนเฉยๆคันไหนเก่งน้อยสุดอะไรอย่างงี้ เนาะ มันคงไม่มีคันไหนกากหรอกใช่ไหมถ้าเอาจริงๆในรถสี่คันเนี้ยทั้งหมดก็ไม่ได้มีคันไหนกากหรอกแต่มันแต่ความเก่งมากเก่งน้อยก็ก็มีอยู่นะเออก็ต้องบอกว่ามันก็มีอยู่นะเออ นั้นก็มาพูดซึ่งสักหน่อยกันแล้วกันนะสำหรับ tier list นะซึ่งผมอาจจะไม่ได้ลงลึกเกี่ยวกับรถถังแบบว่าแต่ละคันมากขนาดนั้นนะเพราะเอาจริงผมก็ไม่ได้ทำคลิปลงลึกมานานแล้วเหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นแบบ ต้องบอกไว้ก่อนนะ tier list นี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมนะก็ใช้วิใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมนะก็แสดงความเห็นกันได้ว่าแต่ละคันคันไหนเจ๋งไม่เจ๋งนะจริงๆผมก็มีน่าจะมีพูดถึงในไลฟ์ไปไปแล้วนะแต่บอกก็เดี๋ยวเรามาจัด tier list กันสักหน่อยนะบอกว่าโดยรวมเป็นอย่างไรนะผมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับรถแต่ละคันนะผมนะตอนนี้ผมแบบเอามาสี่คันนะผมนะตอนนี้ก็เป็นรถฝึกทั้งสี่คันนะผมนะอ่าเดี๋ยวเราเรียงกันก่อนเลยนะคันไหนมาก่อนหลังอ่าอันนี้มาน่าจะมาอันนี้มาก่อนใช่ไหมอ่ะอันนี้คือลำดับที่รถที่มาก่อนนะก็มาก่อนก็คือไทยห้าแปดนะห้าสิบแปดแล้วเป็นรถจีนนะผมนะกลางรถรถถังกลาง tier เจ็ดนะแล้วก็เชอร์แมน อี ซี เอ นะผมนะรถถังกลางระดับเจ็ดของอเมริกานะ ที สามสี่แปดห้า Breakthrough นะเอ้ยไม่ใช่ต้อง Tiger ก่อนดิ Tiger Frontline ครับแล้วก็ ที สามสี่แปดห้า Breakthrough นะผมนะ ใช่ป่าวะลำดับน่าจะอย่างงี้ป่ะ เริ่มไม่แน่ใจ <laughs> อ่ะ ก็แน่นอนว่าแต่ละคันก็จะมาตามนี้นะแต่ว่ารถคันไหนได้ tier อะไรบ้างงั้นเราจะพูดตามลำดับรถที่บอกว่ามาก่อนมาหลังเลยกันเนาะอันนี้ผมก็มี tier อยู่ประมาณสี่ tier นะผมนะส่วนที่ว่างไม่ต้องดูนะเดี๋ยวเอาจริงเราเราเอารถไปไว้ในที่ว่างก่อนแล้วกันนะเออเนี่ยอันนี้ที่ว่างอ่า tier ผมมีจะมีประมาณสี่ tier นะครับผมนะรถแจกสุดโหดเอออันนี้คือ tier tier แบบสูงสุดของผมนะรถแจกสุดโหดนะ แล้วก็ tier เก่งนะ tier เก่งก็คือจะบอกว่าเก่งน้อยกว่าสุดโหดหน่อยแต่ก็เก่งนะผมนะ เก่งกลางๆก็ผมอันนี้ก็ผมก็ยังถือว่าเก่งนะคืออาจจะเก่งเนาะคือต้องบอกว่า tier เก่งกลางๆก็อารมณ์แบบ เก่งน้อยกว่า tier ข้างบนนี้หน่อยนะแต่ก็ยังเก่งนะส่วน tier tier อันอันสีเขียวนี่คือถ้าไม่มีคันอื่นก็เล่นได้นะเออสำหรับผมไม่มี tier กากนะเออ tier list นี้เราเราไม่ได้มาจัด tier tier รถกากสุดนะเราก็แค่บอกว่ารถคันไหนเก่งไล่ลำดับมานะผมนะนี่คือสี่ tier ที่ผมบอกว่าจะมาจัดนะผมนะแต่ละคันอยู่ tier ไหนมาดูกันนะก็อันนี้คือที่ว่างที่เราจะวางรถไว้ก่อนนะก็ ผมก็เพิ่งเคยใช้เว็บนี้ในการจัด tier list นะซึ่งหลังจากนี้ถ้ามีจัด tier list ก็น่าจะใช้เว็บนี้นะเพราะว่าดูค่อนข้างใช้ง่ายเลยเดียวมาเริ่มจากไทยห้าแปดก่อนเลยกันนะเราจะพูดแต่ว่าไม่ให้มันเสียเวลาเกินไปเพราะว่าเราเกิดมานานแล้ว สำหรับ Type ห้าแปดนะก็เป็นรถแจกคันแรกที่ได้จากการ login เจ็ดวันนะครับผมนะคันนี้คือได้ง่ายสุดๆเลยคือผมบอกจะวิธีได้แล้วกันแล้วก็ได้จากการ login เจ็ดวันเก็บเศษ ที่แบบได้จากการ login ครบก็คือได้เลยคันนี้แบบง่ายๆนะ ซึ่งความง่ายที่ในการได้มานั้นความเก่งของรถอยู่ประมาณไหน นี่ รถแจกสุดโหด โหดแล้วได้ง่ายด้วยอันไง ถ้าถามว่าในความคิดเห็นผมผมเห็นยังไงเกี่ยวกับคันนี้ทำไมผมถึงให้คันนี้เยอะสุดบอกว่าอยู่อยู่ tier ที่สูงสุดนะ อย่างแรกเลยผมมองว่ามันเป็นรถถังกลางที่แบบ stat ค่อนข้าง ค่อนข้างดูดีมากเป็น stat ที่แบบว่า แบบว่าค่อนข้างน่าสนใจอ่ะแบบว่าทุกคันต้องบอกทุกคันในเนี้ยมี boost ไฟทั้งหมดซึ่งซึ่งนั่นก็จะทำให้แบบว่ามีข้อได้เปรียบเหมือนกันคือ boost ไฟก็ถือว่าเป็นหนึ่งคะแนนที่แบบว่าจริงๆก็ต้องให้แหละบอกว่า boost ไฟก็ช่วยทำให้รถวิ่งไวขึ้นเยอะแต่ถ้าไม่นับเรื่องความ boost ไวนะตัวมันเองก็วิ่งค่อนข้างคล่องตัวประมาณหนึ่งแล้วไม่ได้ไม่ได้ช้าแต่อย่างใดนะแล้วก็มีเกราะที่น่าสนใจด้วยผมมองว่าเกราะป้อมหนาหนึ่งร้อยสี่สิบก็เป็นอะไรที่มองข้ามไม่ได้เหมือนกันถึงแม้สิวบนหัวมันจะหนาเอ้ยใหญ่ประมาณนึงเหมือนกันแต่แบบมันเป็นรถถังกลางไงรถถังกลางมันไม่ค่อยยืนนิ่งให้นานให้ยิงนานอยู่แล้วดังนั้นการที่มีเกราะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเกราะตัวถังให้มาเจ็ดสิบถ้าจำไม่ผิดนะก็ถือว่า มีมากพอให้ใช้ได้แล้วกันนะเออบอกว่าแบบ คือแบบปกติเราคงแบบไม่ได้ไปโผล่ตรงๆแล้วอ่ะปกติเวลาจะโผล่เราก็ต้องโผล่เฉียงตัวถังหน่อยซึ่งการที่มีเกราะเนี่ยตรงด้านหน้าเนี่ยก็ถือว่าใช้เด้งกระสุนได้ดีและอย่างนึงที่ผมว่ามองข้ามไม่ได้เช่นกันคือเรื่องเออ เรื่องปืนเหมือนกันนะปืน damage ค่อนข้างเยอะนะสองร้อยสิบแต่ว่าโหลดห้าวิกว่าถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยและปืนค่อนข้างคมด้วยนะสำหรับผมถือว่าปืนค่อนข้าง แม่นแม่นในระดับที่ดีเลยสำหรับปืนรถถังจีนอ่ะปกติรถถังจีนเลยแบบโอ้โหปืนอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยแต่นี่คือที่แบบปืนดีเลยเดียวคือต้องบอกว่าแต่หลายอย่างที่คือแบบ บอกว่าค่อนข้างแบบดีมากเลยในระดับที่ผมรู้สึกว่าเป็น เกินเกินรถแจกคือเอาแบบเอามาเอามาขายผมว่าก็ก็ได้อ่ะเออคันนี้คือแบบเอามาขายก็ได้แต่ก็คงเข้าใจรถถังระดับเจ็ดเดี๋ยวนี้เอามาขายคงขายยากอะเนาะเออเนาะแต่ว่าเป็นรถที่ดีมากเลยสำหรับรถแจกนะคันนี้ผมว่าทรงพลังจริงนะใครใครใครได้ login ตั้งแต่ตอนนู้นนะที่ผมทำคลิปอ่ะก็คือแบบคุณนี่แบบมีของดีดีเลยนะ ผมถือว่าคันนี้ใช้แบกได้เลยนะแบบใช้แบกแรงอะไรได้เลยถ้าจะเล่นนะ มามาคันต่อไป Sherman อี ซี เอ นะครับผมนะ พูดถึงคันนี้แล้วก็ ให้ tier ไหนดีอะ อยู่ tier นี้แล้วกัน ถ้าไม่มีคันอื่นก็เล่นได้ทำไมผมถึงคิดอย่างนั้น สำหรับ Sherman อี ซี เอ นะก็เอาจริงก็ ไม่ได้แปลกใจมากที่มันที่มันจะอยู่ใน tier อยู่ใน tier นี้สำหรับผมนะเพราะว่าอย่างแรกเลย มันเป็นรถถังกลางที่แบบว่าใช้งานจริงค่อนข้างลำบากนะผมมองว่าอย่างนี้แบบ ด้วยความที่เชอร์แมนอ่ะต้องบอกว่ารถรถถังแบบพวกเชอร์แมนแต่ละคันอ่ะปกติมันจะไม่ค่อยหนาอยู่แล้วอ่ะเออต้องบอกงี้ไม่ไม่มีมีเชอร์แมนเดียวที่หนามั้งคือเชอร์แมนจัมโบ้อ่ะแต่ว่าตอนนี้มันไม่อยู่ในสายวิจัยใช่ไหม เออผมก็ไม่มีพวกผมก็ขายไปแล้วเหมือนกันนะไอเชอร์แมนจัมโบ้เนี่ยก็คือแบบเป็นคันเดียวมั้งที่รู้สึกว่าเป็นรถตระกูลเชอร์แมนที่หนานอกนั้นคือแบบเชอร์แมนแต่ละคันมันจะบางๆนั่นเลยคือแบบความบางนี่ก็คือเรื่องหนึ่งแต่ ต้องบอกว่าต้องรถเราต้องบอกว่าให้ความเป็นธรรมกับรถถังกลางนะเพราะรถถังกลางมันก็ไม่จำเป็นต้อง อ่าเขาอะไรนะ ต้องหนาอะไรมากมายนะเพราะรถถังกลางไงแต่แบบผมรู้สึกว่ามันก็มีปัญหาในการเล่นอยู่ถึงแม้จะถึงแม้จะให้ความเป็นธรรมเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องดีทรงดีไซน์ด้วยเวลาใช้งานจริงเงี้ยถึงแม้คันนี้จะให้มุมกดมาถึงสิบสองนะคือค่อนข้างเยอะมากนะเยอะกว่าคันอื่นในนี้หมดเลยนะแต่แบบว่าเวลาใช้จริงอ่ะบอกว่ามันมันค่อนข้างแบบว่าเลี่ยงการโดน damage ยากประมาณหนึ่งเพราะด้วยดีไซน์ที่มันออกแบบมาตัวค่อนข้างใหญ่ถึงจะโผล่แต่หัวหัวก็ไม่ได้หนานะแล้วแบบ แบบ ไม่รู้ดิบอกไม่ถูกเหมือนกันนะมัน มันมันใช้จริงยากแล้วกันเออต้องบอกงี้ผมจะไม่พูดลงลึกเยอะแล้วกันนะแล้วก็อย่างที่ผมรู้สึกว่าก็ ไม่ขนาดนั้นเหมือนกันคือเรื่องปืนนะปืนนี่มันแบบว่า ถึงแม้ปืนจะยิงเร็วมากนะสามวิกว่าถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่ามันเบาไปหน่อยต้องบอกงี้มันเบาไปนิดนึงเออต้องบอกงี้มันเบาไปนิดนึงแล้วบอก คือพอรวมกับองค์ประกอบหลายอย่างอย่างอย่างความที่มันตัวบางตัวใหญ่ดีไซน์อย่างเงี้ยแล้วบอกว่า ด้วยความที่ปืนก็ยิงเร็วก็จริงแต่ก็ไม่ได้แรงอ่ะกลายเป็นว่าพอยิงกับคันอื่นที่แบบว่ายิงอาจจะไม่ได้ยิงเร็วมากแต่ยิงเทรดไปเทรดมาตัวมันเองก็เจ็บมันมันเหมือนเป็นการยิงแลกเลือดกันซะมากกว่านะก็เลยให้อยู่ tier นี้แล้วกันนะเออบอกว่าค่อนข้างมีความเล่นยากอยู่เพราะความบางอะไรหลายๆอย่างแล้วก็อย่างนี้นะแต่นี่เป็นความเห็นส่วนตัวนะอย่างผมบอกนะคันอื่นคนอื่นอาจจะคิดว่ามันเก่งก็ได้นะอย่างผมบอกมันก็ไม่ได้กากถึงถึงขั้นแบบจะต้องแบบเขียนว่า tier กากอะไรนั้นก็ถ้าไม่มีคันอื่นก็เล่นได้นะเออถ้าบอกว่าสมมติไม่ไม่มีรถฝึกคันอื่นก็เล่นได้ มาเรามาถึง Tiger Frontline กันเอ้ยเอาจริงผมรู้ไม่แน่ใจว่าไทม์ไลน์คันไหนมาก่อนมาหลังเอาเพราะว่าพูดถึง Tiger Frontline ก่อนแล้วกันนะก็ Tiger Frontline เหรอ เอาจริงคันนี้ คันนี้จริงๆตอนแรกอ่ะ ผม ผมไม่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเก่งขนาดไหน เพราะตอนแรกอ่ะคนคนพูดมาเหมือนกันว่ามันเออจาก stat อ่ะตัวถังมันหนาขึ้นแค่สองใช่ไหมจากจากไอ้ stat ในเกมที่เราเห็นมันหนาขึ้นแค่สองใช่ไหม ก็เลยบอกเฮ้ยมันมันคือแบบป้อมปืนอ่ะหนาขึ้นอ่ะป้อมปืนเนี่ยเราเห็นชัดเราเลยว่าหนาขึ้นแน่นอนหนาขึ้นแบบเยอะมากเลยทีเดียวคืออาจจะแบบยังยิงเข้าอยู่แต่ว่าก็ถือว่าหนาขึ้นกว่าตัวธรรมดาเยอะแล้วก็ เรื่องที่มุมกดปืนจากเจ็ดเป็นแปดใช่ไหมเพราะว่าตัวธรรมดามุมกดเจ็ดตัวตัว Tiger Frontline มุมกดแปดก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยเดียวแล้วก็ปืนที่ damage ถือว่าแหลมเลยเดียวนะ ไม่แน่ใจว่าแรงกว่าตัวธรรมดาปะน่าจะแรงกว่าตัวธรรมดานิดนึงนะเออแต่ว่าปืนก็เจาะไม่เท่ากันนะเออเพราะว่ามันปืนไอไอไทเกอร์หนึ่งมันปืน กลกระบอกนะแต่ก็ถือว่าเก่งมากนะแต่ว่าพอได้ใช้จริงแล้วพอได้เจอสถานการณ์จริงๆผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะไทเกอร์ Frontline มันหนาแปลกๆตัวถังนะคือตัวถังมันแบบ แบบมันมันหนาวปกติอะผมรู้สึกได้ว่ามันหนาวปกติอะพอมาส่องในแอป Blitz Kit อะแล้วก็ทำคลิปรีวิวไปผมถึงบอกไงว่าเฮ้ย เชี่ย มันหนาวกว่าที่คิดนี่หว่า ผมตอนแรกผมคิดว่านึกว่าผมคิดไปเองเว้ยแม่งหนาขึ้นจริงเว้ยก็คือแบบ คือคันนี้มันหนากว่าตัวปกติค่อนข้างเยอะเลยทั้งป้อมปืนและตัวถังตัวถังที่ปกติ ที่บอกว่าก็มันคือแบบมันก็เคยบางเป็นกระดาษมาแต่ว่า buff มารอบนึงจนบอกว่าก็หนาพอได้แล้วแต่ก็ยังโดนยิงอยู่แต่ของไทยก็ Frontline มันมันไปอีกขั้นเลยคือมันมันหนาขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยการแบบเอียงหันตัวถังนี่คือมีผลต่อการที่ทำให้ไอไอท้องด้านล่างหนาขึ้นเยอะประมาณนึงเลยก็เลยแบบเฮ้ยมันเก่งนี่หว่าอะไรเงี้ย คือแบบ มันมันว้าวกว่าที่คิดอะต้องบอกงี้เออพอได้พอได้สองแอปพออะไรก็ว้าวกว่าที่คิดเหมือนกันดังนั้น tier ที่ผมจะให้คือ tier เก่งนั่นเอง อ่านี่ผมให้ tier เก่งนะเอออ่ะเดี๋ยวผมบอกนะคือเราแซมสี่ tier มายังไงเราก็ต้องยัดยัดใหญ่ ยัดใส่ทุก tier แล้วครับผมนะ ก็เอาจริงผมว่ามันมันใกล้เคียงกับกับ ไทยห้าแปดมากเลยคือถึงแม้จะเป็นรถถังคนละประเภทแต่แบบว่าถ้าถ้านับในเรื่องความความบอกว่าความสามารถมันอะผมว่าจริงๆมันมันมีมันใกล้เคียงมากเลยคือแบบหมายถึงว่าถ้าถ้าผมจะสลับกันผมว่าก็มีโอกาสสลับกันได้เออต้องบอกงี้ แต่นี่ความเห็นส่วนตัวนะผมก็จะจัดวันนี้นะส่วนที่สามสิบแปดห้าเบคทูผมพูดไม่รู้เรื่องเลย อยู่ tier นี้แบบเป็นกลางๆแล้วผมนะ ทำไมผมถึงให้ tier นี้สำหรับทีสามสี่แปดห้าเบคทูนะ เอาจริงก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ะคือผมรู้สึกว่ามัน พอใช้จริงแล้วแบบมันไม่ขนาดนั้นอะ คือผมตั้งแต่ผมเห็น stat แล้วอะผมเห็น stat แล้วผมรู้สึกว่ามัน มันไม่ได้แบบว่าแตกต่างกับเจ้าตัวแทงห้าแปดศูนย์แปดเท่าไหร่เออผมลืมบอกเลยว่าได้ยังไงนะสำหรับเชอร์แมนนี่ผมได้จากอะไรวะ เออมันเป็นกิจกรรมนี่แหละเออมันกิจกรรมสักอย่างทำไม่ยากนะอันนี้ทำ damage มั้งถ้าจำไม่ผิดนะแล้วกิจกรรมนี้เออเอาเป็นว่าคุณจำไม่ได้ว่าทำอะไรอะบอกว่าไปดูในคลิปเอาละกันในคลิปรีวิวรถถังแต่ละคันผมน่าจะมีพูดถึงไปบ้างแล้วกูลืมไปแล้วเนี่ยจำได้คันแรกเพราะคันนี้มัน ได้ง่าย อาร์ ที สามสี่แปดห้า Breakthrough เนี่ยอันนี้ผมก็จำได้เหมือนกันมันได้มันมาจากภารกิจ แบบเหมือนเหมือนคล้ายๆ Battle Pass อะแบบทำทำภารกิจรายวันเก็บเลเวลเก็บเลเวลมามาปลดล็อกของอะ ซึ่งของฟรีเนี่ยนะมันจะเป็น ที สามสี่แปดห้า Breakthrough เวลหกสิบนะถ้าจำไม่ผิดเวลห้าเก้าเลยก็ ถ้าไม่ผมให้ถึง tier ให้อยู่เก่งกลางๆนะ คือผมมองว่ามัน stat มันโดยรวมอ่ะมันไม่ค่อยต่างกับตัวแท้ห้าแปดศูนย์แปดเท่าไหร่อ่ะผมรู้สึกว่าโดยรวมมันแอบ เออแอบน่าใช้น้อยกว่าที่แท้ห้าแปดด้วยซ้ำมาคือด้วยหลายๆอย่างอย่างเช่นเรื่องเกาะอ่ะอย่างเกาะนี่คือแบบว่าเกาะป้อมปืนบางลงกว่าตัวแท้ห้าแปดหน่อยแต่ว่าเกาะตัวถังหนาขึ้นสิบห้าหน่วยเงี้ย ซึ่งมันมันก็ดีนะคือมันหนาขึ้นอ่ะแต่ผมรู้สึกว่าการที่เกาะป้อมหนาดีมันคุ้มกว่าการเกาะตัวถังหนาเพราะว่าโดยรวมแล้วเกาะตัวถังเวลาส่องมันไม่ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะต้องบอกงี้มันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเลยที่ผมมองว่าเรื่องความ mobility ด้วย mobility กลายเป็นว่าตัวจีนก็ดีกว่าอะไรอย่างนี้แล้วก็ ปืนเนี่ยผมมองว่าเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าแม่งอีอย่างว่าแปลกๆมันคือเรื่องปืนเว้ย บอกว่าแน่นอนว่าปืนเนี่ยโหลดถ้าผมจำไม่ผิดนะเวลา reload อ่ะไอ้นี่คันนี้เร็วกว่านิดนึงเร็วประมาณห้าวิห้าวิกว่าแต่ไอ้นี่เร็วกว่าแบบหลักหลักศูนย์จุดเท่าไหร่ไม่แน่ใจอ่ะเร็วกว่านิดนึงแล้วก็ปืนคันนี้ damage สองร้อยสิบโดยเฉลี่ยนะคันนี้ damage หนึ่งร้อยเก้าสิบไงคือแบบมัน อะไรวะ <laughs> บอกไม่ถูกอ่ะคือแบบ คือแบบโอ้โหมันมันปืนมันโหลดกว่ากว่านิดนึงแรงกว่านิดนึงอีกแล้วความแม่นยำถามว่าไอ้นี่แม่นยำต่างกันขนาดไหน คันนี้เล็งช้ากว่าไม่เออไม่เยอะแต่ว่าแม่นกว่าคันนี้เล็งเร็วกว่าแต่แม่นน้อยกว่า แบบเอออะไรวะเนี่ย <laughs> What the fuck man เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กูจำผิด บอกว่า อันเนี้ยแม่นแม่นกว่านิดนึง บอกว่าไอไอการกระจายกระสุนน่ะน้อยกว่าเออบอกว่าดีกว่านิดนึงแต่ว่าเล็งนานกว่าเยอะมากในขณะที่คันเนี้ยกระจายกระสุนมากกว่านิดนึงแต่ว่าเล็งเร็วกว่าเยอะมากกูแบบโอ้ shit อะไรวะเนี่ย <laughs> ซึ่งผมมองว่าการกระจายกระสุนน้อยเออบอกว่าดีบอกว่าน้อยน้อยลงเรื่อยๆก็ถือว่าดีไงมันมันก็ดีทำให้แบบว่ายิงได้เคลื่อนที่ยิงได้แม่นขึ้นอะไรเงี้ยทำให้ อาร์ จี น้อยลงแต่แบบ ผมว่าเล็งเร็วก็สำคัญอ่ะแล้วแบบไอ้นี่มันหายเล็งเร็วไปหลายวิเลยผมไม่แน่ใจจำสลับกันไหมแต่เอาไปว่านั่นแหละมันแบบ ไม่รู้อ่ะมันก็เลยกลายเป็น stat โดยรวมๆมันก็เลยดูเฉยๆแล้วคันนี้สองคันนี้มันกดเจ็ดเท่ากันด้วยมันก็เลยแบบ กลายแบบ ดูไปดูมามันเลยดูเฉยๆอะไรเงี้ยเออดูเฉยๆไปหน่อยแต่ว่าถ้าสมมติใครมาไม่ทันไทยห้าแปดก็ใช้คันนี้แทนได้เออผมว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเออมันก็ยังเก่งอยู่อ่ะน่ายังใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ คือผมว่างานมันก็ดูดีกว่า Sherman Easy เองอะ อ่ะ Tierlist ของฝึก ของช่องผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะอย่างที่ผมบอกย้ำว่าเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะผมนะก็ใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับรถฝึกนะก็มาคุยกันที่คอมเมนต์เอใต้ คลิปนี้อีกทีได้นะครับผมนะก็อันนี้ที่ว่างก็หมดแล้วหมดแล้วนะอ่าเย้ วู้จะจบแล้วไอ้เหี้ยตอนแรกว่าจะแป๊บเดียวเนี่ยพูดไหลเลยเนี่ยอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะก็คลิปนี้ก็น่าจะรัดคิวหน่อยนะเดี๋ยวน่าอัดวันนี้อัดเท่าไหร่อัดวันที่เก้าเออเอ้ยไม่ใช่อะไรวะสิบเก้ากันยานะก็น่าจะลงสัปดาห์หน้านะเออน่าลงสัปดาห์หน้านะก็ ใครคิดยังก็ คอมเมนต์กันได้นะอย่างผมบอกแล้วก็ใครชอบนี้คลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นใจให้ผมกันด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะก็จัด tier list นี่อาจจะมีอีกนะผมบอกนี่คือจัดเป็นน้ำจิ้มก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวผมรอจัด tier list บอกว่า tier list ใหญ่ๆเลยอะแบบว่า tier list บอกว่ารถถังระดับสิบรถถังกลางเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาจัดแน่นอนเพราะเว็บนี้ดูใช้แล้วใช้ง่ายเหมือนกันนะดูแบบมันมือเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวไว้ไว้ว่ากันนะก็ วันนี้ขอลาที่นี่ผมนะก็ ฝากกดฝากติดตามมันต่อด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาที่นี้ผมนะสัปดาห์หน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอดูกันได้นะน่าจะเป็นคลิปรีวิวรถถังแหละเพราะว่าคลิปแบบนี้น่าจะไม่มีบ่อยนะอ่ะวันนี้ไปแล้วครับผมคลิปยาวไปไหมเนี่ยอ่ะบ๊ายบาย